โจชัว เซิร์กซี่ลงสนามให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเพียงแค่ 26 นาที ก็กลายเป็นฮีโร่ผู้ทำประตูเดียว และเป็นประตูชัยให้ทีมปีศาจแดงเอาชนะฟูแล่มไปได้1-0 ในเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อนครับเซิร์กซี่เคยลงสนามให้กับบาเยิร์นมิวนิกตอนอายุ 18 ปี ในยุคที่ฮันซี่ฟลิกเป็นโค้ชในฤดูกาลที่เสือใต้ได้ทริปเปิลแชมป์ทั้งบุนเดสลีกาเดฟเวโพคาลแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวจริงแต่เซิร์กซี่ก็เป็นกำลังเสริม เมื่อเดือนธันวาคมปี 2019 ตอนนั้นบาเยิร์นยังอยู่ในอันดับที่ 3 บนตาราง และมีแววว่าจะทำแต้มหลุดมือในเกมที่พบกับไฟบวก จนถึงนาทีที่ 90 สกอร์ก็ยังคงเป็น 1-1 แล้วเซิร์กซี่ก็ถูกเปลี่ยนตัวลงไป ใช้เวลาเพียง 104 วินาที ก็สามารถทำประตูในช่วงทดเจ็บ และเสือใต้ก็เอาชนะไปได้ 3-1 อีกไม่กี่วันต่อมาเซิร์กซี่เปลี่ยนตัวลงสนามเพื่อกอบกู้ทีมอีกครั้งหนึ่งในเกมที่พบกับโวล์ฟบวก และใช้เวลาไป 149 วินาที ในการยิงประตูนาทีที่ 85 ก่อนที่ทีมจะชนะไป 2-0 แต่ก่อนหน้าที่จะเป็นนักเตะเสือใต้เซิร์กซี่เกือบจะได้เป็นศูนย์หน้าของเอเวอร์ตันเหมือนกัน โดยช่วงซัมเมอร์ของปี 2017 ฟอร์มเขาไปเข้าตาโรนัลด์คูมันจนอยากได้ไปร่วมทีมเซิร์กซี่บอกว่าเอเวอร์ตันซีเรียสมากที่จะดึงตัวเขาไปร่วมทีม เนื่องจากในตอนนั้นเอเวอร์ตันไม่มีศูนย์หน้า เพราะว่าโรเมลู ลูกากูก็ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว และเอเวอร์ตันก็ทำให้เขารู้สึกว่าการไปอยู่ที่นั่นเขาจะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง และสัญญาต่างๆก็พร้อมแล้ว จากนั้นเซิร์กซี่ก็ได้แต่รอแล้วก็รอจนกระทั่งบาเยิร์นมิวนิกเดินเข้ามาพร้อมกับข้อเสนอ แต่บาเยิร์นก็ยังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ไปดูฟอร์มของเขาในชุดทีมเฟเยนูร์ด2เกม ซึ่งตอนนั้นเซิร์กซี่ก็เล่นได้ไม่ค่อยดี เขาก็เลยขอเสนอตัวเพื่อไปทดสอบฝีเท้าเพื่อให้บาเยิร์นมั่นใจ แต่การทดสอบฝีเท้าไม่ใช่เพียงแค่ไปซ้อมให้เห็นแล้วก็โอเคเลย เซิร์กซี่ต้องเดินทางไปเยอรมันเพื่อซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นหลายครั้ง รวมทั้งต้องไปร่วมเก็บตัวด้วยกันที่สหรัฐอเมริกาและกาตาร์ร่วมกับนักเตะอย่างโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ โทมัส มุลเลอร์ และมานูเอล นอยเออร์ จนกระทั่งเขาได้เป็นนักเตะเสือใต้ในที่สุด ทว่าไม่มีอะไรที่ได้มาแบบปุบปับ แม้ว่าจะได้เป็นนักเตะของบาเยิร์นแล้ว เขาก็ต้องอดทนรอเวลาของตัวเอง กว่าที่จะได้ลงเล่นเป็นครั้งแรกในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่พบกับสเปอร์ แล้วหลังจากนั้นก็ได้มาโชว์พาวให้เห็นในเกมบุนเดสลีกาที่พบกับไฟบวกและวอล์ฟบวก แต่กับทีมปีศาจแดงเขาไม่ต้องใช้เวลามากมาย เพราะประสบการณ์ที่ได้ตอนอยู่กับโบโลญญาช่วยเขาทำได้ตั้งแต่เกมแรก แม้จะไม่ใช่การเล่นที่สมบูรณ์ แต่นี่คือการเปิดตัวที่ perfect ที่สุดแล้วครับ